ขอเสียงปรบมือให้คุณบอสและโรโดด้วย เดี๋ยว โอ้โห หล่อไหม ก่อนอื่นเลย ทักทายเลยครับ นี่เลยครับแฟนๆของพวกคุณทุกคนทั้งชั้น1และชั้น2ด้านบนด้วย เชิญเลยครับ
เดี๋ยวขอ sound check หน่อยนะ
ได้เลยฮะเต็มที่เลย
เดี๋ยวขอข้างบนก่อน
ข้างบนก่อนนะฮะ
ขอเสียงข้างบนหน่อยเร็ว ยอด
เดี๋ยวนะฮะ